สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับเนาะครับเนาะมื้อนี้ผมจะมาพาฝึก ในการไหลนะครับ ผมจะพาเรียนตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเนาะตั้งแต่ฝึกก่อสายหรือว่าฝึกขึ้นต้นนะครับ เนาะ ไปฮอดการไหลครับมื้อนี้ได้ไหล ถ้าเรียนไหลฝึกคล่องแล้วนี่ไหลนี่ โอ้ยเต้นใส่ดนตรีม้วนยาวเต้นได้เลยครับ ถ้าไหลได้แล้ว ม้วนครับ เดี๋ยวมันที่แตกแขนงไปเองนะครับเนาะของเขานะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็เฮาก็มาเบิ่งนะครับเนาะการฝึกเนาะครับการไหลนะครับเนาะ เฮาฝึกง่ายๆครับนี่ครับ แต่เฮาฝึกมานี่ นี่ครับนี่คือการไหลแล้วเขาเริ่มไหลแล้วครับ จากลูกทรงขึ้นมาเริ่มไหลนะฮะ นี่คือไหลขึ้นมาเรื่อยๆครับ นี่ครับ มันสิมาจุดอยู่ช่องนี้ครับ นี่สุดนะครับในการไหล ของแต่ละจุดมันสิมาสุดอยู่ช่องนี้ก่อน อันนี้คือการไหลเริ่มต้นนะครับเนาะ ข้างในนี่ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับเนาะการไหลที่มาสุดอยู่นี่นะครับเนาะทำนองไหลนะครับเนาะสุดอยู่นี่ ทีนี้เอาก็ที่พอสุดแล้วมันก็จะมีการไหลกลับคือเก่าครับเนาะช่องเดียวกันนั่นละเปลี่ยนแบบเดียวกันแต่ว่ากลับครับ ตอนแรกเขาที่เอาเขาก็ เอาแบบไหลเข้ามาก่อนไหลเข้ามาหา ตัวเนาะครับเนาะไหลในการไหลนี่เขาต้องมีลูกเล่นจักหน่อยนะครับเด้อ พอมาฮอด นี่เขาเอาแต่ไหลตั้งแต่เริ่มต้นเลย นี่เริ่มไหลแล้วครับนะ ทีนี้พอฮอดติ้งนี่เขาต้องมีลูกเล่นเนี่ย นี่ครับ ง่ายๆครับง่ายๆเลยการไหลเนี่ยเขาเฮ็ดแต่ว่าติ้ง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 ย้ำก่อนให้มันเป็นทำนองจังหวะก่อนครับ เนี่ย คือการไหลนะครับถ้าเรียนลูกเรียนเริ่มแรกเลยครับเนาะเริ่มแรกการฝึกเริ่มแรกเนาะครับเนาะอันนี้เนาะ นี่คือลูกเล่นของการไหลนะครับเล่นลูกน้อยนะครับเนาะ เล่นลูกน้อยแต่ในการไหลเราต้องเล่นลูกเล่นนะครับ นี่ครับตีดูดิ้ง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 นี่ครับเฮ็ดเสียงนี่นะครับเนาะย่ำย่ำ มันที่เป็นเสียงตีดูดิ้งนี่ก็คือดีดขึ้นดีดลงนะครับต้องดีดขึ้นพร้อมดีดลงพร้อมครับเนี่ย นี่ครับมัน นี่ต้องดีดขึ้นดีดลงนี่ครับเนี่ยแล้วก็ย่ำพร้อมนะเฮ็ดปากกับตีดูดิ้งตีดูดิ้งแล้วก็ขยับนิ้วแล้วก็ดีดพร้อมนะครับเนาะเฮ็ดลองเบิ่งเสียงใดมันที่เป็นตีดูดิ้งตีดูดิ้งนั่นแหละเขาได้ฝึกน้ำเสียงนั่นเลยครับ นี่ครับดีดขึ้นดีดลงนะครับ นี่ ตีดูดิ้งเขาเฮ็ดปากเลยครับเฮ็ดปากเลยตีดูดิ้งตีดูดิ้งตีดูดิ้ง นี่ครับ นี่ตีดูดิ้งตีดูดิ้งนี่ครับ จับอยู่ช่องเดียวยกช่องเดียวเนี่ยครับเนี่ยแต่ว่านิ้วซี่นี่ต้องจับอยู่ ช่องที่3ของสายหนึ่งนี่นิ้วซี่นี่ต้องจับตลอดเลยครับนิ้วซี่ บ่ให้วางครับให้วางนี่นิ้วนับเขานี่คือมีนี่นิ้วอีก3นิ้วนี่เขาเอาไว้ถนับครับเอาช่องเอานิ้วใดนับก็ได้นะครับเนาะเนี่ย นิ้วซี่นี่จับตลอด นี่เอามาจับช่องนี้ ตีดูดิ้ง ตีดูดิ้งเนาะ นี่ครับเฮ็ดปากตีดูดิ้งตีดูดิ้งตีดูดิ้ง ตีดูดิ้ง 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 นี่ครับ นี่เขามาลัวอยู่ช่วงนี้นะครับตามจังหวะก่อนครับ มาช่วงนี้ครับตีดูดิ้งตีดูดิ้งเขาติดเป็นรูปแบบเดียวกันเลยครับ เฮ็ดตีดูดิ้งตีดูดิ้งนี่เขาที่ไปเฮ็ดอยู่ช่องไหนก็ได้ครับช่องไอ้ตีดูดิ้งนี่เนาะขอให้เขาเฮ็ดได้มันเฮ็ดบ่ยากแค่น้อยในการไหลแล้วเสียงมันก็ได้ออกมาม่วนนะครับเนาะออกมาม่วนตีดูดิ้งตีดูดิ้งตีดูดิ้ง นี่ครับมันจะมาสุดอยู่นี่นะครับเนาะ ต่อไปเขาก็ดีถ่ายไหลลงก็คือจังหวะไหลลงนี่ก็คือ นี่ครับเดี๋ยวผมก็ที่เดี๋ยวที่บอกอีกทีนึงนะครับเนาะการไหลลงนะครับเนาะ แต่ว่าอันนี้นี่เราฝึกติดโอดิ้งก่อนนะครับการไหลบ่ยากติดโอดิ้งนี่พอออกมาแล้วมันสิม่วนนะครับ ตั้งแต่เริ่ม นี่ครับนี่ละก็คือการไหลขึ้นมาสุดอยู่นี่นะครับเนาะสุดอยู่ช่องนี้นะครับ นี่คือการไหลนะครับที่นี่เวลาฝึกเนี่ยเราต้องฝึกใส่ดนตรีครับผมแนะนำทุกอย่างต้องฝึกใส่ดนตรี นะครับ บ่นั่นครับเฮ็ดทันบ่ทันก็สร้างครับคือดนตรีน่ะเราเฮ็ดฝึกไปกับดนตรีก่อนฝึกใส่ดนตรีเลยเฮ็ดช้าๆก่อนนะครับเนาะฝึกใส่ดนตรีช้าๆก่อน บางทีเขาก็เฮ็ดทันบางทีเขาเฮ็ดบ่ทันดนตรีครับมันก็แม่นอยู่แต่ว่าเฮ็ดไปเลยครับไปไปมาๆเดี๋ยวมันก็ทันเองเดี๋ยวมันก็ไปได้เองนะครับเนาะเดี๋ยวมันก็เป็นการเคยชินนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะเดี๋ยวนี้ผมพาฝึกใส่ดนตรีนะครับเนาะ เราต้องฝึกใส่ดนตรี ฝึกดนตรีช้าๆครับ นี่ครับ นี่คือการฝึกใส่ดนตรีนะครับเนาะ ครับ นี่ เราต้องฝึกใส่ดนตรีนี่มันที่ไหลมาฮอดนี่ครับ คนอื่นไหลไหลไหลเข้ามานะครับแล้วเข้ามาฮอดนี่นะเขาที่เล่นแบบ จังหวะนี่พวกซ่าไว้ครับ แต่เขาฝึกให้คล่องก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวผมที่พาเอา อันไว้ลองเบิ่งนะครับเนาะ มันที่เล่นไปได้เบิดเลย นะครับเนาะ นี่ครับเนาะ นี่ มันสิเล่นได้เบิดครับ จังหวะไวจังหวะช้า นะครับ แต่ว่าเราเวลาฝึกเราต้องฝึกช้าก่อนที่ยาวไปได้เองนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับเนาะเพื่อนๆนะครับสำหรับผู้ที่อยาก ฝึกเนาะครับเนาะอันนี้มันเป็นการฝึกเนาะครับเนาะการฝึกก็คือบ่แม่นการเล่นเนาะครับเนาะ การฝึกก็คือ ฝึกลองเบิ่งถ้าบ่เข้าใจก็ แชทมาถามได้นะครับเนาะผู้ที่สนใจนะครับ ต้องฝึกให้เป็นให้ได้นะครับเนาะถ้าฝึกแล้วนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ก็ฝาก ในเด้อครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจอันเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ได้พาฝึกพาอย่างไปต่อไปนะครับเนาะผมพิณเฒ่าเขย่าโลกครับผม ขอบคุณครับ